ยอย่างเงี้ย เออ แต่มันมีถ้ามันเหนื่อยมันก็ไม่อยู่คนเดียวมันสบายใจนะคือถ้าก้าวข้ามผ่านตอนไม่มีมันอยู่ตอนนี้อยู่แบบมัน
เออ
happy มากเลยจะหาเรื่องใส่ตัวทำไมเนาะ
เออแต่เพื่อนก็เป็นคนสแกนให้แบบว่ามีคนดิวผ่านเพื่อน
เพื่อนก็ดูให้
แล้วทำไมมันถึงไม่ถึงเราสักทีอ่ะ
นั่นน่ะสิคะ ดูไปแบบสเปคสูงค่ะ
อื
สเปคเยอะไปหน่อย
ม
แต่เขาบอกว่าถ้าสเปคพี่อ้ำก็คือค่อนข้างยากนิดนึง หมายถึงว่าคนที่จะมาอย่างเงี้ยแม่มันต้องผ่านหลายด่านใช่
เครื่องสแกนเยอะ
อืม
ก็เป็นความจริงเนาะแม่
ก็ใช่อะค่ะเพราะการผิดพลาดของแต่ละคนเราก็จะพอนี้ถ้าเจอคนใหม่เราจะไม่เอาอันนี้นะอันนี้นะเราจะไม่เอาอันนี้นะ
อ่า
สมมติว่าผ่าน10 คนอ่ะอีกคนนี้ดักเลยอ่ะเพราะเรามันไม่เหลืออะไรเลยอ่ะ
อ่าอ่าอ่าแต่ถ้ามาแบบปุ๊บปั๊บแบบว่าปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วแต่งเลยเรา
ค่ะ ค่ะ หมายถึงอะไร
หมายถึงว่าถ้ามาแบบปุ๊บปั๊บแล้วแบบว่าโอ้การ
ปุ๊บปั๊บ
ปั๊บเลยเงี้ย
เออเวลาไม่
ถ้ามันใช่ก็คือใช่ถ้ามันเจอแล้วใช่อ่ะก็คือใช่ เออ
แสดงว่าปีนี้เราก็ออกจากบ้านมากขึ้น ไม่ถามจริงถ้าคนมาจีบเราเขาจะมาจีบเราทางไหน จาก DM หรือ
จากที่ผ่านมาอุ้ยไม่มีนะไม่รับสิ
อ้าว
ไม่ได้รับข้อความ
เอาไม่เอา
จากเพื่อนของเพื่อน แล้วแม่ก็ไม่เคยมีโอกาสเจอใครอยู่
เออ อ่าตอนนี้มีไหม
ไม่มีนะ
จะไปสีหน้าดู
ไม่มีนะอยู่ไม่มีนะ คือไม่สบายเสียงเลยไม่ค่อยดี
อ๋อ อ๋อ
ไม่มีนะ
วาเลนไทน์นี้ก็คือ
ก็อยู่คนเดียวกับเพื่อนๆ
อืม
เขาไม่เชื่ออ้ำเลย
วาเล
อ้ำก็ถ่ายทุกวันว่าอ้ำอยู่บ้านกับหมากับพ่อแม่อ้ำไม่มีอะไรไปไหนเลยจริงๆ
เออ
นไทน์เห็นช่อดอกไม้นี่คือยังไง
เพื่อนซื้อให้
เออ
เพราะเพื่อนชอบส่งมาให้แล้วก็ไม่ลงชื่อแต่อ้ำรู้ว่า
ให้หาเอาเอง
จะเป็นใครบ้างอ้ำรู้ค่ะ
เออเอออย่างปี
เอามันเป็นมันจะพี่เอค่ะตัดชุดค่ะ
อ่า
ใช่ใช่เพราะเห็นเขาชอบแบบชอบใส่ชุดซ้ำอ่ะเขาเป็นคนใจดีกับคนอื่นนะให้คนอื่น
อ่า
เยอะ
ทุกคนแต่เขาไม่เคยให้อะไรกับตัวเองเลย
เออ
เขาก็จะประหยัดกับตัวเองเรารู้สึกว่าเอ้ยเราอ่ะ ก็อยากให้เขาเงินที่เราไถ่เขามาได้เราก็อยากจะคืนเขาไปบ้างในบางในส่วนนี้ให้เขาได้สวยงามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ออกแบบเองด้วยใช่ไหม
ใช่ก็หาแบบในหนังสือแล้วค่ะแล้วก็ให้ช่างที่พี่เอตัดประจำค่ะเขาจะรู้ไซส์กัน ก็ตัดให้
พี่เอว่ายังไงบ้าง
happy มาก
พี่เอชอบมาก
สำหรับพี่เอต้องเป็นชุดแบบไหนในมุมของเราเอง
ให้เหมาะกับขายาวของเขา
คือสรีระผู้ชายกับผู้หญิง
เพราะผมยาวขนาดนั้นนะ
คือมันจะไม่เหมือนกันแบบจะต้องเลือกแบบบางทีถ้ามันเป็นตรงๆสะโพกเขาไม่ได้เพราะเอวกับสะโพกจะ
อ่าอ่า
คือผู้ชายกับผู้หญิงมันไม่ผู้หญิงมันจะเป็นอย่างนี้กับอย่างนี้ใช่ไหมคะมันก็จะใส่เป็นบางแบบได้แต่ผู้ชายอ่ะ อย่างพี่เอเขาจะตรงตรงหน่อยยังเป็นอย่างนี้ตรงๆหน่อย
อ่าแต่เวลาเราโละชุดก็บอกว่าเขาก็ใส่ชุดของน้องอ้ำได้นะ
เขาโม้ข้อนี้ต้องขอพูดเลยนะอ้ำซื้อไซส์ L
อ่ะ
อ่า
เพราะอ้ำเราเป็นคนมีสะโพกอ้ำก็ซื้อ
อ่า
L แต่ข้างบนหลวมก็จะไปกัดนิดๆหน่อยๆแล้วพอขยายก็ไซส์เขาเนี่ยถามทุกคนในบ้านพี่เอโกหกพี่เออ่ะชอบบอกไซส์เดียวกับอ้ำ
อ่า เขาบอกว่าพอน้องอ้ำโละชุดหรืออะไรเงี้ยพี่เอใส่ได้เกือบทุกชุดพี่เอจองหมด
เขามาโกหก
จัดกี่ชุดอะแม่
10ค่ะ
โอ้โห
ใช่
ไม่คิดเงินเลย
เขาเอาเขามาเยอะแล้วอย่าคิดดิน่าเกลียดค่ะ
react เขาตอนแรกที่เขาได้เห็นเขาเป็นยังไงบ้างครับ
เขาเล่นใหญ่อยู่แล้วอะเอาก็ไม่รู้เขาดีใจจริงหรือเปล่าแต่คิดว่าน่าจะดีใจจริง
อ๋อสังเกตก่อนว่าดีใจจริงหรือเปล่าเพราะแต่ว่ามีโอกาสที่ไม่ดีใจจริงเหรอคะ
ใช่ คือเขาเป็นคนที่ใครทำอะไรให้เขาก็ดีใจซาบซึ้งอยู่แล้วอะแล้วยิ่งเราทำให้เขาเอาว่าเขาได้รับซาบซึ้ง
บังคับใส่ไหมคะ
เพราะเราวันเกิดเขาเราไม่ได้ไปไงคะแล้วก็ไม่เจอกันเลยเพิ่งเจอกันเมื่อวานเองอย่างเงี้ยเขาก็ดีใจ
บังคับใส่เลยไหมคะ
ให้เขาลองเพราะเผื่ออะไรไม่ได้จะแก้
บังคับใส่ บังคับใส่ไหมแม่บังคับใส่
เขาใส่อยู่แล้วล่ะค่ะ
เขาใส่อยู่แล้ว
โอเคค่ะอินเตอร์ค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ เนี่ยคุยจนเหงือกแห้งเลยขอกินน้ำหน่อยค่ะ
อ่ะขยับมาก่อนขยับมา
ปากผูกไม่ได้เลยอ่ะตอนนี้ เหงือกแห้ง